สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพุทธากิติธรรมนันท์ชื่อเล่นชื่อหมวนค่ะ เป็นลูกคนเดียว ของคุณพ่อสุรสิทธิ์ คุณแม่สุภัตตาค่ะ ก็ดิฉันก็เห็นคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพค้าขายมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ทำอาชีพ เอ่อขายโจ๊กค่ะ แล้วก็ ที่บ้านนะคะก็จะเป็นครอบครัวที่อยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกสามคน
หมูหวานเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส ซุ่มซ่ามมุมมิบ แล้วก็ตั้งใจเรียน ไม่เคยความทำความเดือดร้อนให้คนอื่น
หมูหวานเป็นเด็กที่ช่วยงานที่บ้านค่อนข้างดี จริงๆเลยหมูหวานเนี่ยตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งมาเริ่มช่วยงานที่บ้าน ช่วยงานคุณแม่ แต่เพิ่งมาเริ่มตื่นตีห้าช่วงเข้าเทคนิค เพราะว่าเข้าร่วมกิจกรรมค่อนข้างเยอะ เราก็เลย ให้น้องตื่นตอนตีห้า เรามีความรู้สึกว่า อนาคตมันไม่แน่นอนเลย ตั้งแต่เกิดโควิด เลยปรึกษากันในครอบครัวเลย ให้น้องมาเรียนวิชาชีพ เพราะว่าจะได้ มีอาชีพติดตัวถ้าวันหนึ่งพ่อแม่เกิดไม่อยู่ อย่างน้อยๆจบปวชน้องก็ยังมีงานทำ เอาจริงๆเลย เราโดน ว่าเยอะมาก เพราะน้องเป็นคนค่อนข้างเรียนดี แต่ พาน้องมาเรียนเทคนิคเนี่ย บางที มุมของเทคนิคอาจจะดูรุนแรงสำหรับผู้ปกครองบางคน เราก็เลยจะโดนว่าเยอะว่าทำไมเอาน้องมาเข้าเทคนิค แต่ หลังจากมาเข้าแล้วเราเรามีความรู้สึกว่า เราคิดถูก จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังภูมิใจในตัวเขา